การรายงานผลการดำเนินงานเดือนกันยายนประจำหน่วยบริการสากเหล็ก
บุคลากรประจำหน่วยบริการสากเหล็ก มีทั้งหมด 3 ท่าน ดังนี้ จัดกิจกรรมที่ส่งเสริมพัฒนาการด้านกล้ามเนื้อเล็ก เช่น กิจกรรมที่ส่งเสริมการหยิบ การจับ การตัก การร้อย เพื่อให้ผู้เรียนนั้นมีพัฒนาการด้านกล้ามเนื้อเล็กที่ดีขึ้น และยังบูรณาการร่วมกับกิจกรรมต่างๆ เพื่อให้ผู้เรียนนั้นไม่รู้สึกถึงความเบื่อหน่าย มีความสนุกสนาน ไปพร้อมกับพัฒนาการด้านกล้ามเนื้อเล็กที่ดีขึ้น ครูผู้สอนนั้นออกแบบกิจกรรมต่างๆ เพื่อให้เกิดการพัฒนาการด้านกล้ามเนื้อใหญ่ของนักเรียน อีกทั้งยังคำนึงถึงความแตกต่าง บริบทของผู้เรียนในรายบุคคล พยายามเริ่มจากง่ายไปหายาก เพื่อให้ผู้เรียนนั้นได้รู้สึกว่าตนเองทำได้ จึงค่อยๆขยับไปยากขึ้น ยากขึ้น อีกทั้งยังสอดแทรกการเรียนรู้ทางด้านวิชาการในทุกกิจกรรม เช่น การแยกสี การเรียงคำ เป็นต้น หาเทคนิควิธีการสอนต่างๆให้หลากหลาย เพื่อให้ผู้เรียนนั้นมีพัฒนาการด้านสติปัญญา การใช้ความคิดและภาษา นำมาออกแบบเป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมให้ผู้เรียนนั้นได้มีการใช้ภาษา คำพูด ความคิด การเขียน เพื่อให้ผู้เรียนนั้นได้พัฒนาพร้อมสำหรับการส่งต่อในขั้นต่อไป กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน กิจกรรม ICT โดยนำสื่อ เกม เทคโนโลยีออนไลน์ต่างๆ ง่ายๆ มาสอนให้กับผู้เรียน ส่งเสริมจินตนาการของผู้เรียนให้มีความคิดที่หลากหลาย ได้เลอะเปรอะเปื้อนสนุกสนานตามวัยของผู้เรียน จัดกิจกรรมที่นำผู้เรียนเข้าสู่การเล่นกีฬาขั้นพื้นฐาน เช่น การส่งบอลพร้อมกับการเคลื่อนที่ข้ามสิ่งกีดขวาง ไปยังจุดที่ชู้ตบอลลงตะกร้า ในกีฬาขั้นพื้นฐาน กีฬาแชร์บอล เน้นกิจกรรมที่เล่นเป็นทีมเป็นสำคัญเพื่อให้ผู้เรียนนั้นมีความสามัคคี เช่น กิจกรรมนี้คือการกระโดดตามจุดและโยนบอลให้ทีมตนเองนั้นได้เตะบอลเข้าไปในประตู ครูประจำหน่วยบริการสากเหล็ก ได้บูรณาการวิชาพลศึกษาร่วมกับวิชาเกษตรกรรม ในกิจกรรมกีฬาอนุชน YA ช่วงบ่าย โดยเป็นการออกแบบกิจกรรมที่ให้ผู้เรียนนั้นได้มีการพัฒนาในด้านของการเคลื่อนไหว ในด้านของร่างกาย มีความสนุกสนาน อีกทั้งยังได้เรียนรู้ถึงวิธีการดูแลรักษาพืชพันธุ์ต่างๆ ของหน่วยบริการสากเหล็ก ส่งเสริมให้ผู้เรียนนั้นมีประสบการณ์ ทักษะในด้านของการดำรงชีวิต การทำอาหารง่ายๆ ในขณะที่ผู้ปกครองนั้นไม่อยู่ จัดกิจกรรมดนตรีบำบัด โดยเน้นให้ผู้เรียนนั้นได้สัมผัส ได้เรียนรู้ ได้รู้จักเสียงของเครื่องดนตรีในแต่ละชนิด ได้แยกแยะว่าเครื่องดนตรีชนิดไหนเสียงเป็นอย่างไร จัดกิจกรรมโดยเน้นอาชีพเกษตรกรรม เพื่อให้ผู้เรียนนั้นได้ลงมือปฏิบัติจริง ปลูกผักจริง พรวนดิน รดน้ำ ดูแล ผักที่ผู้เรียนปลูกในหน่วยบริการสากเหล็ก และได้นำไปขายสร้างรายได้เป็นเงินเก็บออมให้กับผู้เรียน มีการออกพื้นที่ค้นหาเด็กพิการ อายุ 0 ถึง 18 ปี ณ อบต.อำเภอสากเหล็ก ออกพื้นที่เยี่ยมบ้านนักเรียนเป็นประจำในทุกวันศุกร์ช่วงบ่าย โดยมีการนำสื่อการเรียนการสอนต่างๆไปสอนนักเรียนตามบ้าน นำสื่อสิ่งของอุปโภคบริโภค นม ไปให้นักเรียน
บ๊ายบาย
บ๊ายบายดิบ๊ายบาย
บ๊ายบายตาลบ๊ายบายตาลบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เออบ๊ายบายกัดบ๊ายบายมินโฮบ๊ายบาย
เรามาเตะลูกบอล